นิทานเรื่องเด็กน้อยผู้ได้ยินเสียงความคิด ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง มีเด็กชายวัยเจ็ดขวบ ชื่อมิกกี้ เด็กชายธรรมดาที่มีเรื่องไม่ธรรมดาเกิดขึ้นกับเขามาตั้งแต่เล็กๆ เพราะเขามักได้ยินเสียงความคิดของคนอื่น วันหนึ่ง ขณะที่มิกกี้นั่งกินข้าวอยู่กับแม่ เขาสังเกตว่าแม่ดูเหมือนกำลังร้อนใจอะไรบางอย่าง แล้วจู่ๆเขาก็พูดขึ้นมาว่า แม่ครับ ทำไมแม่คิดในหัวว่าลูกกินช้าเหลือเกินล่ะครับ แม่ของมิกกี้ชะงัก มองลูกชายด้วยสายตาประหลาดใจ ลูกพูดอะไรน่ะ แม่ไม่ได้พูดแบบนั้นนะ เธอพยายามยิ้ม แต่ภายในใจกลับรู้สึกแปลกๆ เพราะนั่นคือสิ่งที่เธอคิดอยู่จริงๆ มิกกี้พยักหน้าด้วยท่าทางมั่นใจ แต่หนูได้ยินเสียงในหัวของแม่จริงๆนะ แม่หัวเราะเบาๆ ลูกคงเดาเอามากกว่า กินข้าวต่อเถอะจ้ะ แม้ว่าแม่จะคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ แต่มิกกี้รู้ว่าเขาไม่ได้คิดไปเองแน่ๆ วันต่อมา แม่พามิกกี้ไปตลาด ขณะที่เธอกำลังเดินผ่านแผงปลาทู เธอคิดในใจว่าวันนี้จะซื้อปลาทูให้ลูกดีกว่า ทันใดนั้น มิกกี้กระโดดขึ้นร้องด้วยความดีใจ เย้ แม่จะซื้อปลาทู แม่หยุดชะงัก หันมามองลูกชายตาโต ลูก ลูกรู้ได้ยังไง มิกกี้ยิ้มกว้าง ก็หนูได้ยินเสียงในหัวของแม่ไงครับ แม่เริ่มสงสัย เธอจึงทดลองอีกครั้ง คราวนี้เธอแกล้งนึกในใจว่า ถ้าลูกได้ยินจริงๆ ก็ให้บอกแม่สิ ว่าแม่กำลังคิดถึงเลขอะไร แล้วเธอก็นึกถึงเลขเจ็ดขึ้นมา มิกกี้ไม่รอช้า ตอบทันที เลขเจ็ดครับ แม่ถึงกับอ้าปากค้าง มันเป็นไปได้ยังไงกัน ตั้งแต่นั้นมา แม่เริ่มสังเกตว่า มิกกี้มักตอบคำถาม สิ่งที่เธอยังไม่ได้พูดออกมา หรือบางครั้งรู้ว่าคนอื่นกำลังโกหก เพราะเขาได้ยินเสียงความคิดที่แท้จริงของพวกเขา วันหนึ่ง มิกกี้นั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน เขาสังเกตเห็นลุงข้างบ้านเดินไปมาอย่างมีพิรุธ แล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงในหัวของลุงว่า คืนนี้ฉันจะปีนเข้าบ้านหลังนี้ มิกกี้รีบวิ่งเข้าไปบอกแม่ แม่ครับ ลุงข้างบ้านกำลังคิดจะขโมยของในบ้านเรา แม่ตกใจมาก แต่ก็ลังเล เธอจะเชื่อลูกดีไหม แต่สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจปิดล็อกประตูทุกบาน และแจ้งพ่อบ้านให้ช่วยดูแลบ้าน คืนนั้นเองมีคนพยายามแอบเข้าบ้านจริงๆ แต่เพราะแม่เชื่อมิกกี้ ทำให้พ่อบ้านจับตัวผู้บุกรุกได้ทันเวลา และพบว่าคนคนนั้นคือลุงข้างบ้านจริงๆ แม่มองมิกกี้ด้วยความประหลาดใจ ลูกช่วยปกป้องบ้านเราไว้จริงๆนะ มิกกี้ยิ้มภูมิใจ ใช่ครับ หนูได้ยินเสียงของเขา หลังจากเหตุการณ์นั้น แม่ไม่สงสัยในความสามารถของมิกกี้อีกต่อไป เธอกอดลูกชายแน่นแล้วพูดด้วยเสียงอบอุ่น แม่เชื่อแล้วจ้ะ เสียงในหัวของลูกคือของขวัญพิเศษจากพระเจ้า มิกกี้ยิ้มกว้าง แต่แม่ครับ บางทีเสียงในหัวคนอื่นก็ดังเกินไป หนูควรทำยังไงดี แม่ลูบหัวลูกชายเบาๆ แม่จะสอนลูกเองจ้ะ การมีพลังวิเศษไม่ได้หมายความว่าเราต้องใช้มันตลอดเวลา บางครั้งเราก็แค่เงียบและฟังด้วยหัวใจ ตั้งแต่นั้นมา แม่ก็สอนให้มิกกี้ใช้พลังนี้ช่วยเหลือคนอื่น ไม่ควรไปยุ่งในเรื่องส่วนตัวของใคร และมิกกี้ก็มีความสุขที่ได้เป็น เด็กน้อยผู้ได้ยินเสียงจากความคิด เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า บางครั้งสิ่งที่ตาไม่เห็น หัวใจกลับรู้ดี และความเชื่อใจระหว่างแม่ลูก คือสายสัมพันธ์ที่แข็งแรงที่สุด นิทานเรื่องตามใจจนทำอะไรไม่เป็น กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีครอบครัวหนึ่งที่รักลูกชายคนเดียว ชื่อพาคิน พ่อแม่ตามใจพาคินทุกอย่าง ไม่เคยให้เขาทำงานใดๆเลย เพราะกลัวลูกจะเหนื่อยหรือลำบาก พาคินอยากได้อะไร พ่อแม่ก็จะหามาให้ทันที พาคินเล่นของเล่นกระจัดกระจาย พ่อแม่ก็เก็บให้ทุกครั้ง พาคินไม่ยอมอาบน้ำ บอกว่าขี้เกียจ พ่อแม่ก็อาบให้พาคิน แม้แต่เวลากินข้าว พาคินก็ยังต้องมีคนป้อน เขาแทบไม่เคยถือช้อนด้วยตนเอง วันหนึ่ง พ่อแม่ต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดหลายวัน จึงฝากพาคินไว้กับอามะลิ ผู้เป็นอาที่ใจดีแต่เข้มงวดกว่า เช้าวันแรก อามะลิปลุกลูกๆของเขามาทำงานบ้านกันหมดทุกคน แต่ภาคินยังนอนกลิ้งอยู่บนเตียง ภาคิน ลุกขึ้นมาเก็บที่นอนสิจ๊ะ อามะลิเรียก ภาคินบิดตัวไปมา ผมทำไม่เป็นหรอก อาเก็บให้ผมด้วยนะครับ อามะลิส่ายหน้า ถ้าไม่เก็บก็ไม่มีขนมกินนะ ภาคินคิดว่าอามะลิแค่พูดขู่ แต่เมื่อถึงเวลาขนมจริงๆ อามะลิไม่ให้เขากินขนมเลย ภาคินจึงเริ่มรู้สึกว่าไม่เหมือนอยู่บ้านที่มีพ่อแม่คอยทำให้ เที่ยงวันนั้น อามะลิให้ทุกคนตักข้าวเอง ภาคินยื่นจานไปให้อามะลิ อามะลิตักข้าวให้ผมหน่อยครับ อามะลิสบตา มาตักเองนะจ๊ะ ที่นี่เขาตักกันเองทุกคนนะ ภาคินหิว แต่ทำไม่เป็น เลยยอมอดกินข้าวเที่ยง หลังจากอดข้าวเพราะทำอะไรไม่เป็น ภาคินก็เริ่มรู้สึกว่าชีวิตที่บ้านอามะลิไม่สบายเหมือนที่บ้านตัวเองเลย ตอนบ่าย อามะลิให้ลูกๆช่วยกันกวาดบ้าน ภาคินได้แต่ยืนดู เพราะไม่เคยจับไม้กวาดเลยตั้งแต่เกิดมา อามะลิครับ ผมกวาดไม่เป็น ภาคินพูดด้วยเสียงอ่อย อามะลิยื่นไม้กวาดให้ภาคิน ไม่เป็นก็ต้องหัดทำจ้ะ ถ้าไม่ลองทำก็จะไม่เป็นตลอดไป ภาคินเริ่มกวาดแบบงุ่มง่าม ฝุ่นฟุ้งเต็มบ้าน แต่อามะลิก็ไม่ว่าอะไร แค่สอนให้ช้าๆ จนภาคินเริ่มทำได้ดีขึ้น เย็นวันนั้น ถึงเวลาอาบน้ำ ภาคินยืนรอให้คนอื่นเตรียมผ้าเช็ดตัวให้เหมือนเดิม แต่อามะลิบอกว่า ภาคินต้องหัดเตรียมผ้าเช็ดตัวเอง อาบน้ำเองได้แล้วนะ จำไว้ไม่มีใครช่วยเราได้ไปตลอดหรอกนะ แล้วอามะลิก็สอนภาคินว่าทำแบบไหนบ้าง ภาคินจึงเดินไปเอาผ้าเช็ดตัว เดินเข้าห้องน้ำต้องเปิดก๊อกน้ำเอง ถูสบู่เอง ในที่สุดก็ทำได้ สามวันผ่านไป ภาคินเริ่มช่วยงานบ้านได้มากขึ้น เก็บที่นอน ตักข้าวเอง แม้จะทำได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่อามะลิก็ชมทุกครั้งที่เขาพยายามจะทำมัน จนกระทั่งพ่อกับแม่ของภาคินกลับมา เมื่อเห็นภาคินถือจานตัวเองไปล้าง แม่แทบร้องไห้ ลูกแม่ทำได้แล้วเหรอ ภาคินยิ้มภูมิใจ ผมทำได้ อามะลิสอนผม ผมไม่ต้องรอให้ใครทำให้แล้ว พ่อกับแม่หันมามองหน้ากันแล้วรู้สึกผิดมาก ที่เคยตามใจลูกมากเกินไป จนลูกทำอะไรไม่เป็นเลย เมื่อพ่อกับแม่เห็นภาคินเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี พวกเขาก็ดีใจ ภาคินตื่นแต่เช้า เก็บที่นอนเอง แล้วเดินจะไปช่วยแม่ล้างจาน แม่รู้สึกแปลกๆ แต่ก็แอบดีใจ แม่ล้างเองได้ลูก แต่ภาคินยืนยันว่าจะทำเอง ไม่ครับ อามะลิสอนว่าผมต้องทำเอง พ่อที่ได้ยินจึงนึกขึ้นได้ว่า เราต้องให้ลูกฝึกทำเองบ้างในสิ่งที่เขาทำได้ตามวัยของเขา ไม่ใช่ทำให้ทุกอย่าง จากนั้นมาพ่อกับแม่จึงเปลี่ยนวิธีเลี้ยงดู จากที่เคยป้อนข้าว ให้เขาได้ตักกินเอง ตักแค่พอกินนะลูก ไม่อิ่มค่อยตักเพิ่ม ลูกลองทำก่อนนะ อันไหนทำไม่ได้ พ่อกับแม่จะคอยช่วยคอยสอน แม้แต่เวลาภาคินทำผิดพลาด เช่นทำน้ำหก หรือทำของแตก ไม่เป็นไร ครั้งหน้าระวังนะลูก มาเรามาเก็บช่วยกัน หนึ่งเดือนต่อมา ภาคินกลายเป็นเด็กที่ทำอะไรเองได้ จัดกระเป๋าไปโรงเรียนเอง ปลูกผักในสวนเล็กๆของตัวเอง สอนเพื่อนๆที่ยังทำอะไรไม่เป็นให้ลองช่วยเหลือตัวเอง ในวันถัดมา อามะลิมาเยี่ยม เห็นภาคินช่วยงานพ่อกับแม่ และทำอะไรด้วยตัวเองได้แล้ว อามะลิยิ้มอย่างพอใจและพูดว่า เด็กเหมือนต้นไม้ ถ้าไม่ให้โตด้วยลำต้นตัวเอง มันจะล้มเมื่อไม่มีใครค้ำ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางทีการเลี้ยงดูที่ดี อาจเป็นมรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พ่อแม่ให้ลูกได้ นิทานเรื่อง แม่เลี้ยงเดี่ยว กาลครั้งหนึ่ง มีหญิงสาวชื่อแก้ว เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่ต้องเลี้ยงลูกสองคนเพียงลำพัง หลังจากที่พ่อของเด็กๆทิ้งไป คนพี่ชื่อฟ้า และคนน้องชื่อเฟิร์ส แม้ชีวิตจะลำบาก แต่แก้วไม่เคยยอมแพ้ เธอทำงานหนักทุกวันเพื่อให้ลูกมีชีวิตที่ดี แม้จะเหนื่อยล้าเพียงใด แก้วก็ยังดูแลลูกๆได้เป็นอย่างดี เธอตื่นแต่เช้า เพื่อทำอาหารให้ลูกก่อนไปโรงเรียน จากนั้นก็ไปทำงานเป็นพนักงานร้านขนมปัง แม้รายได้จะไม่มาก แต่เธอก็ประหยัดอดออมเพื่ออนาคตของลูก วันหนึ่ง ฟ้าถามแม่ว่า แม่เหนื่อยไหมคะ แก้วลูบหัวลูกสาวแล้วยิ้ม เหนื่อยจ้ะ แต่แม่มีฟ้ากับเฟิร์ส แม่เลยไม่เคยท้อเลย เฟิร์สโผเข้ากอดแม่ ผมกับพี่ฟ้าก็รักแม่นะครับ วันเวลาผ่านไป ฟ้าเรียนจบมหาวิทยาลัย ส่วนเฟิร์สก็ตั้งใจเรียนหนังสือมาก ในวันที่ฟ้าสวมชุดครุยรับปริญญา เธอเดินเข้าไปหาแม่ และก้มลงกราบแทบเท้า หนูเรียนจบแล้วค่ะแม่ ขอบคุณที่แม่เลี้ยงหนูมาด้วยความรัก แก้วน้ำตาคลอ ยิ้มทั้งน้ำตา ลูกของแม่เก่งที่สุด แม่ภูมิใจในตัวลูกมากนะ เฟิร์สก็เข้ามากอดแม่ อีกไม่นาน ผมก็จะเรียนจบเหมือนพี่ฟ้า แล้วจะดูแลแม่เองนะครับ แก้วกอดลูกทั้งสองแน่น หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสุข หลังจากนั้นไม่นาน ฟ้าแต่งงานและได้ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดกับสามี ส่วนเฟิร์สก็ทำงานหนักจนแทบไม่มีเวลามาเยี่ยมแม่ แก้วนั่งรอหน้าบ้านทุกวัน หวังว่าลูกๆจะกลับมา แต่พวกเขากลับยุ่งอยู่กับชีวิตของตัวเอง แม่คะ ฟ้ายุ่งอยู่เลยค่ะ ไว้ว่างแล้วฟ้าจะไปหานะคะ แม่ครับ ช่วงนี้งานเยอะมากเลย ไว้เดี๋ยวผมโทรหานะแม่ เวลาผ่านไปจากสัปดาห์ เป็นเดือน และเป็นปี แก้วยังรอแต่ไม่มีใครมา วันเกิดของแม่ ฟ้าและเฟิร์สส่งเงินและของขวัญมาให้ พร้อมกับข้อความสั้นๆ แม่คะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ อยากได้อะไรซื้อได้เลยนะคะ แม่ครับ ผมส่งของขวัญไปให้แม่แล้ว แม่ชอบไหมครับ รักแม่นะครับ แก้วมองซองเงินและของขวัญตรงหน้าแล้วถอนหายใจ เธอไม่ได้ต้องการสิ่งของเหล่านี้ สิ่งที่เธออยากได้คือเวลากับลูกๆ แต่พวกเขากลับไม่มีให้เธอเลย วันหนึ่ง แก้วล้มป่วยลงด้วยโรคชรา และอาการสมองเสื่อม เธอจำอะไรไม่ได้แม้แต่ลูกของตัวเอง เมื่อฟ้าและเฟิร์สรู้ข่าว พวกเขารีบกลับมาบ้าน แต่เมื่อเขาเรียกแม่ แก้วกลับมองลูกๆของเธอ ด้วยสายตาว่างเปล่า แม่คะ ฟ้าเองค่ะ แม่จำฟ้าได้ไหม แม่ครับ ผมเฟิร์สนะครับ แก้วมองลูกทั้งสองนิ่งๆ ก่อนจะพึมพำเบาๆ ขอโทษนะ ฉันจำพวกเธอไม่ได้ ฟ้าและเฟิร์สได้ยินดังนั้นก็ร้องไห้ออกมา รู้สึกผิดที่เคยละเลยแม่ พวกเขาไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว ตั้งแต่นั้นมา ฟ้าและเฟิร์สผลัดกันดูแลแม่ พูดคุยกับแม่ทุกวัน แม้ว่าแม่จะจำพวกเขาไม่ได้ก็ตาม วันหนึ่ง ในช่วงเช้าของฤดูหนาว แก้วได้จากไปอย่างสงบ ราวกับกำลังฝันดี ฟ้าจับมือแม่ไว้แน่น กระซิบเบาๆ แม่คะ ฟ้ารักแม่นะ ขอโทษที่มาช้าไป เฟิร์สก้มลงกราบเท้าแม่ น้ำตาไหล แม่ครับ ผมอยากให้แม่ได้ยิน ผมรักแม่มากนะครับ แม้ว่าคำพูดเหล่านี้จะมาช้าไป แต่ฟ้าและเฟิร์สก็หวังว่าแม่คงได้รับรู้ ไม่ว่าชาติหน้าหรือชาติใด พวกเขาขอให้ได้เกิดมาเป็นลูกของแม่แก้วอีกครั้ง และขอสัญญาว่าจะไม่มีวันละเลยแม่อีก เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า เมื่อเราเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ ก็อย่าลืมหรือละเลยผู้ที่ให้กำเนิดชีวิตของเรา ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ